นี้เฮียจะมาแนะนำถังน้ำแข็งนะครับ ที่เอาไว้ใส่น้ำแข็งขายนะครับ ตัวนี้เป็น เอเวอเรสต์ ห้าสิบห้า ลิตรนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น เอ จี เก้าเก้าสี่ นะครับ เดี๋ยวมาดู เขาบอกว่าใส่น้ำแข็งได้ถึง สิบสองถึงสิบห้า ชั่วโมง นะครับ ตัวนี้จะมีตัวนี้เปิดได้นะครับ แต่ไม่ค่อยใช้หรอก ส่วนใหญ่ก็จะ ใช้ตรงนี้นะครับ เปิดปิด แล้วตัวนี้มันจะมีตัวล็อกแต่มันแตกไปหมดแล้ว แรกๆก็ใช้อยู่ หลังๆไม่ค่อยได้ใช้ นะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะใช้ตัวของ แกนที่เป็นแกนสแตนเลสนะครับ ก็ใช้ดีมาก ก็ระวังมันหลุดด้วยเวลาใช้ไปนานๆแล้วนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ตรงนี้มีหูจับนะครับ หูจับแบบนี้ ด้านล่างจะมีตัวปลดนะครับ ตัวปลดไอ้ ให้น้ำออกนะครับ แล้วก็ข้างในถังก็จะเป็นสีขาว ทำความสะอาดง่าย นะครับ สะอาดตามาก ใส่ได้ใส่น้ำแข็งได้หนึ่งกระสอบ ที่เราซื้อกันทั่วไปนะครับ หนึ่งกระสอบนะครับ สั่งซื้อ สั่งซื้อผ่านคลิปนี้นะครับ YoutubeShopping นะครับ X กับทาง Shopee มี Coin Cashback คืน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุด หนึ่งพัน Coin ขั้นต่ำ ห้าร้อย บาท ตัวนี้ราคาประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ นะครับ ยังไม่รวมค่าขนส่งนะครับ คืน Coin Cashback ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ราวๆเกือบ สองร้อยห้าสิบ เอาไว้ใช้คราวถัดไปนะครับ กดสั่งซื้อผ่านตะกร้านี้เท่านั้นนะครับ